หน่อข่า หน่อข่าปิ้ง
เบิ่งเต้ทุกคนนะ ดอกใหญ่ สบายดีทุกคนมื้อนี้ มาส่วนนี่แกงเห็ดปวก นี่
แกงปวกแซ่บๆทุกคน
มา
<laughs>
มากินแกงเห็ดปวกก่อน น้ำลายหดบ่ อู้มันแต่เห็ดดอกใหญ่ทุกคนนะ นี่ อู้เป็นตะคักทุกคน โอ้ยยังห้องกันยังห้องกัน ลงมาลงมาลงมาลง นั่งไว้นิดนึง
มันสั่น
โอเค
ได้ป่ะโอเคป่ะ
ได้นี่
เอ้ยน่าแซ่บขนาดเลย กินกับอันนี้แจ่ว
โอ้นี่นั่งแบบนี้
แจ่วเห็ดตับ แจ่วเห็ดตับ
มาได้นั่งแบบนี้มาได้ ได้อยู่บ่ ได้ โอ้ตังอันโต๊ะนี่กะ อะไรได้วะ กินเขาได้อะ มา นี่ อันนี้เจ้าเห็ดทุกคนนี่
แจ่วเห็ดแซ่บๆ
อันนี้
หน่อค่ะ
นอค่ะปิ้งมา โอ้กินข้าวสวยทุกคน มาส่วน อ่ะเอา โอ้ทำอีกต้อง เจียวกันทุกคน ปลาเจียวกันเนี่ย
เห็ดต่ำป่ะ
เนี่ย
อื
อืม
มสุดยอดเลยอืมชิมกันเลย อืม
โอ้คักลง อืม
<laughs> แซ่บ อืม
อืม
ฤดูเห็ดพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ฤดูเห็ด
อ่า เนี่ย ดอกใหญ่เลยคุณ อืม
อืม ช่วงนี้กินตลอดเลยเห็ดแจ่วแซ่บ
นี่ เห็ดหลายแล้วช่วงนี้ฝนตกดุ แค่ปลาซุ่มแล้วก็มีเห็ด บรรยากาศกำลังคักก่อน
แจ่วแจ่ว
อืม
อืม
อืม เห็ดนี่ก็เป็นดอกจุ่มได้ ดอกบานนะ อืม
หอม <laughs> หอมได้หอมป่ะมา อืม ช่วงนี้หลายมันเห็ดกับหน่อ
อืม
เนาะ ฝนเนี่ยเนาะ อุดมสมบูรณ์
ดูกันเอง ของกินบ่ค่อยอึดปานใดลูก กินได้ เนาะ
หน่อข่า หน่อข่าปิ้ง
เบิ่งเต้ทุกคนน่ะ ดอกใหญ่ เข้าบ่ อืม มาโอ้ทุกคนคักขนาดมันนี่
ติดใจแจ่วนี่ แจ่วแซ่บแฮง แจ่วเห็ดตาบพี่น้อง อืม แซ่บเผ็ดใหญ่
อืม
หอม <laughs>
โอ้คัก คักทุกคนเขาก็บรรยากาศ
เป็นผู้หญิงที่มักแจ่ว
อืม
มักกินปลาแดก
อืม
<laughs> แม่เฒ่าถาม <laughs> แบบมักบ่สมหน้าตาล่ะ คนคือสิบ่กินดิบ
หน้าตางามสิ หน้าตางามกินอะไรกินอะไร
<laughs> บ่แม่น หน้าตาแบบ เอ่อ อ่อนหวานหน่อยนึง <coughs>
อืม
เราสมัคร เรากิน แบบกินเผ็ดกินเหม็นกินนั่นนะ กินขม มักกินขม ตาบ มาอีกแล้ว
อืมแขกบรามเชิญมา
หืม ฝนช่วงนี้พี่น้อง ฝนตก มารีกินอยู่กองกับไม้ <laughs>
อืม ฝนตกฤดูเนี่ยไม้จึงใหญ่ทุกคนไม้จึงใหญ่เฮ็ดจึงออกลาย จึงมีมีมีอันเมนูให้เฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งนะ
โอ้ตัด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 อืม ดอกจุ่มๆ อืม
อืม นี่ก็คักครับทุกคน ช่วงนี้นกค่ากำลังปง
เห็นนอกข้าวแล้วคิดฮอดตอนอยู่กำ กินเผ็ดบ่ได้กิน ข่าแทน
อยู่กำอยู่กำนี่กินนกค่าได้บ้าง
ได้
อืม อืม นกค่าก็มันจะใหญ่งามทุกคนคักแฮง
<laughs> ลำไปลำมาแล้วคือคันห่ม
อืม
<laughs> เหมือนคันห่มเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดตาบปวกเหมือนคันห่มเลย อืม
อืม
ดอกนี้ก็แซ่บ
อืม
อืม อิ่มจุใจ
คักทุกคนกินแบบสะใจขนาดนี้นะ
เมนูต่อไปเราจะแกงเห็ดเผาะเนาะ กำลังออกเดี๋ยวนี้เห็ดเผาะ สมัครเกี่ยวค่ะ
อืม
ขอเข้ากี่ได้ กินเจียว
อืม โอ้คักทุกคนมื้อนี้ เมนูนี้เป็นมื้อเมนูที่แซ่บสุดแต่ว่า เฮาคือสิบ่หมด <laughs> อย่างน้อยหนึ่ง เพิ่นว่า เมนูใดก็อย่ากินเท่าที่กินได้เฮาตัวจริงเฮากินได้อยู่ในคลิปเฮาก็กินนั้นเนาะ นี่อืม
ครับ
อืม
แซ่บแฮงพี่น้องเอ๋ย ฝากติดตามเราเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ
โอเค อย่าลืมนะทุกคนฝากติดตามเราได้ในช่องแฟตแฟง
แฟดแฟงฟิล์ม Channel
แฟมิลี่เนาะ อ่าเพราะว่า
แฟดแฟงฟิล์ม Channel
เขาจะเฮ็ดอ่าลูกแด่แล้วก็ผสมกับคลิปการกินอย่าลืมทุกคนฝากติดตามแล้วก็สนับสนุนได้โดยการคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้พวกเราก็ได้เด้อไปก่อนทุกคนสบายดี
สบายดี